สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผม เสร็จจากงานหลักมุ่งสู่งานครัวครับผม กับข้าวตอนเย็นครับ วันนี้เสนอเมนู ผัดพริกแกงไก่ นี่ครับ ส่วนเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากครับ พริกชี้ฟ้าหั่น พริกแกงกะเพรา แค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการผัดกันครับ ต่อไปก็เริ่มทำการผัดครับผม เปิดเตาแก๊สครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับผม ใส่น้ำมันพืชไปนิดหน่อย พอประมาณครับ พอน้ำมันเดือดแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ น้ำปลาลงไปครับ พอพริกแกงเข้าได้ที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ คนให้ได้ให้ได้พริกแกงมันเข้ากันนะครับ ให้มันได้ มันเข้าที่ครับ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไป นี้ตามคนชอบเลยนะครับ แต่ผมชอบใส่เยอะครับ เพราะว่ามันจะทำให้มันอร่อยดีซีอิ๊วชูรสรสดี ใส่น้ำลงไปครับ รอให้เดือดนะครับ รอให้เดือดไก่เดือดเข้าได้ที่แล้ว เราค่อยมา คนกันอีกรอบครับ นี่ครับพอไก่ สุกแล้วนะครับนี่นี่สุกแล้วครับ แล้วก็ใส่ พริกชี้ฟ้าหั่น สีสันเริ่มน่ากินแล้วนะครับผม ใส่ใบกะเพราครับ เริ่มน่ากินแล้วนะครับผม ผัดพริกแกงไก่ นี่ครับ สุกได้ที่ พร้อมเสิร์ฟ จัดตกแต่งจานใหม่ครับ นี่ครับ เป็นไงครับน่ากินไหมครับเพื่อนๆ ผัดพริกแกงไก่ ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม วันหน้าจะสรรหาเมนูแปลกๆมาทำให้ดูนะครับผมกับช่องเลื่อยเปื่อย Channel ครับ ตอนนี้ไปกินข้าวก่อนครับผมสวัสดีครับ